สร้างไว้ ได้ใช้คุ้มค่า นำพาประโยชน์เหลือหลาย รู้จักรักษาพาให้สบาย ไร้ซึ่งวุ่นวายบั้นปลายร่มเย็น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระประหลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่ง ออกอากาศสดเป็นประจำนะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนอ้ายในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาสั่งสมไว้ซึ่งคุณงามความดี เริ่มต้นแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันแหมตั้งแต่เช้าเลยนะ เอาอย่าว่าแต่เช้าเอาเมื่อคืนก่อนแหมเมื่อคืนนี่หลับไหล หลังจากออกอากาศแล้วเสร็จนะสำเร็จไปก็ไม่ได้มีโอกาสในการได้มาปรารภพบกับญาติโยมนะเมื่อช่วงค่ำนี้ เหตุก็เพราะว่าช่วงค่ำที่ผ่านมานี่ปรารภธรรมะ ใต้ต้นโพในใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์จำลองเนี่ย นะแล้วก็เป็นการประดับประดาตกแต่งไฟแม่งดงามมากมีคุณโยม เอาซะก่อนเลยเรานะเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้จะเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ท่านคอยแนะคอยชี้ให้กับผู้มาร่วมปฏิบัติ ตามโครงการ นั้นเรียกได้ว่าแหมคนเทศก็เทศไม่อยากจะลงเลย นะเพราะว่ามีความงดงามทั้งในเรื่องของ องค์ประกอบทั้งหลายความสัปปายะ นะที่คณะผู้ปฏิบัติเดินทางมาเนี่ยเมื่อวานนี้ นะก็ถือว่าเขาก็ท่องเที่ยวกันมายาวไกลวันแรกก็เลยรับ นะในส่วนของพื้นที่เนี่ยจัดสรรไว้ให้เนี่ยก็รับวันแรกในยามเย็นยามบ่าย เต็มที่มาถึงเขาก็เกิดนะความเอ๊ะเราจะปฏิบัติได้หรือไม่ นะสำนักนี้พอถึงเวลานะมาเช้าตีสี่ไปดูโอ้ยังอยู่ครบนะอย่างนี้ก็แสดงว่ามีใครหนีกลับใช้ได้นะแสดงว่า สู้ไหวแล้วก็อึดนะถูกอกถูกใจ เพราะอะไรเพราะว่าเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ห้องแอร์ อยู่แบบมี ไวไฟ อยู่แบบหรูหราอยู่แบบมูลค่ามากมีซื้อหากันมานะแล้วมาอยู่แบบ นอนก็นอนที่นอนเราเป็นกก นะหมอนเล็กๆอยู่กันรวมกันเป็นกลุ่มแบบนี้ไฟก็ให้ดวงเดียวอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีวันจะหาสายชาร์จแบตสักทีไม่มีหรอกปลั๊กก็มีตั้งแต่รุ่นสามสิบปีก็ยังไฟนี่จะลุ้นอยู่ดับติดดับติดอย่างนี้นี่อยู่แบบวิธีของนักปฏิบัติ ต้องฝึกดู นะสุดท้ายก็เอาตัวรอดได้คุณโยมคุ้นเคยซะด้วย นะยามเช้าก็เลยไปเยี่ยมเยียนตีห้าพาปฏิบัตินู้นไปจบเอาเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีเห็นจะได้ พาเดินจงกรมโอ้ยเมื่อเช้านี้บรรยากาศยี่สิบสี่องศาคุณโยม เย็นฉ่ำสบายๆแล้วก็แสงอรุณของวันใหม่งดงามมากเมื่อเช้าถ่ายภาพโอ้ยคุณโยมยังก็ไปอยู่ต่างประเทศเชียวเพราะหญ้ากำลังข้าวกำลังเคี้ยว นะกำลังเคี้ยวเลยแล้วก็ตัดกับแสงอรุณของวันใหม่แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เห็นหมู่ทรงไทยเนี่ยที่สร้างเอาไว้เนี่ยเป็นแบ็คกราวด์ให้เราอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องของนะธรรมชาติจัดสรรไว้เราก็จับเอาธรรมชาตินี่แหละมาเป็น สิ่งที่ก่อเกิดซึ่งความอิ่มเอมอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แล้วก็ความสุขีมีแน่นอน หลังจากนั้นก็ได้ใส่บาตรพระยามเช้า นะ ก็เป็นการได้ สั่งสมบุญตามคราวเพราะว่าโอกาสในการตื่นมาใส่บาตรนี้ยากคุณโยม คนทำมากินคนทำงานเนี่ยโอ้ยจะให้ตื่นมาใส่บาตรยามเช้ายังไม่มีทางหรอก เช้าก็ต้องไปอยู่บนรถไปหลับบนรถหรือไม่ก็อยู่ทางด่วนหมดแล้ว นะเป็นอย่างนั้น แต่พอได้มายามเช้าโอ้แข็งขันคุณโยมไม่เคยกวาดได้กวาด นะไม่กงไม่กวาดลองจับดูโอ้ยเข้าท่านะชุดนี้เขาใส่มาเป็นคอสตูมเลยนะ นะใส่มาเนี่ยเหมือนกับอยู่สำนักมายาวนานนะก็ยังนึกว่าเอ้านี่อยู่มากี่ปีแล้วเปล่าเพิ่งสั่งมาเลย คือเขามาปฏิบัติธรรมก็ต้องเอาเต็มที่นะไอ้ชุดเนี่ยคุณโยมนึกภาพของชุดที่นักปฏิบัติเนี่ยโอ้ยปะถงปะถุงเสื้อสบงสบายเต็มที่คุณโยมเขาใส่กันมาเนี่ยนะสมคุณค่า นะแล้วก็มาปฏิบัติมากวาดมาถูมาทำกันนะมาจัดอาสนะโอ้เห็นแล้วก็งามตา เราก็เก็บภาพเรื่อยมาเพราะว่าสุดท้ายก็จะส่งเข้ากลุ่มไปนะก็จะมีกลุ่มมีกลุ่มของเขาแล้วก็จะดูแลไปนี่เป็นกลุ่มพิเศษนะปปงที่มาปฏิบัติ พอถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ก็พาทานข้าวกลางวันนะเพิ่งจะแล้วเสร็จไปแล้วก็เดี๋ยวนัดกันพักบ่ายทีนี้ก็เป็นคิวอาตมาภาพแล้ว นะเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาเดินทางมา แล้วก็นะรับหน้าที่นะแบ่งให้นะคือจัดสรรให้เพราะว่าเราก็รับวันแรกท่านก็รับวันนี้แบ่งกันนะเกิดความอิ่มในธรรมนะตั้งแต่เช้าเลยให้ชุ่มฉ่ำในหัวใจเช้าฟังธรรมกันแม่ตั้งใจ เพิ่งจะจบไปเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาเดี๋ยวพักบ่ายครับรับหน้าที่เที่ยงครึ่ง ยาวถึงห้าโมงเย็น แล้วก็ส่งต่อในคืนนี้ห้าโมงเย็นไปจนถึงดึกกันแล้วแต่ละเอาละลุ้นกันอีกทีว่า จะอยู่รอดปลอดภัยได้เต็มที่แค่ไหนนี่ก็เป็นวัดบารมีของครูบาอาจารย์และก็ของผู้ปฏิบัติเพราะว่าลุ้นยุงกันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรนะลุ้นยุงกัน นะถ้ายุงมาเมื่อไหร่ก็เลิกวันนั้น นะถ้ามันไม่ไหวก็คือต้องเลิกกันนะเพราะอยู่นอกสถานที่อาคารจริงๆอาคารมีอยู่แล้วล่ะแต่ก็แหมใช้ยามเช้าอย่างอาคารเนี่ยใช้ยามเช้าทำวัดตีสี่ แต่ว่าไอ้ยามค่ำเนี่ย พออยู่ในราตรีเนี่ยไฟประดับต้นโพที่มีโอ้งดงามคุณโยมงดงามมากมี น่าใช้จริงๆนะนั่นก็เป็นประโยชน์มากลานธรรมกลางแจ้ง แล้วก็มานั่งแสดงธรรมเนี่ยก็ยังไม่ได้จ่ายค่าธรรมาสนะก็แซวองค์แสดงธรรมนะทางหัวเราะใหญ่เลยคุณโยมเพราะว่าไอ้ที่นั่งๆกันเนี่ย สร้างก่อนผ่อนทีหลังนะเทศไปก่อนแล้วหาผ่อนกันก็ค้ากันนะทั้งอาสนะด้วยนะ ก็ช่วยกันไปเช้าก็นั่งอาสนะแล้วนะฉันประทาน ขอโมทนาบุญโยมณประภาเพ่งพิษรับครอบครัวร่วมบุญ ห้าพัน บาทนะถวายสร้างธรรมาสน์นะสำหรับใช้ที่สำนักแห่งนี้ นะก็เป็นโอกาสเพราะว่าธรรมาสน์นั้นเหลืออีกสี่กองทุนนะคุณโยมสี่กองทุนครึ่งนะ ก็จะเป็นบุญบารมีเรามีโอกาสได้สร้างสิ่งเป็นประโยชน์ให้มากมีก็ขอโมทนาบุญสำหรับทุกที่แล้วก็ทุกท่านที่ร่วมบุญกันมานะนั่นก็ฝากโอกาสนะศูนย์ เก้า แปด หก แปด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เก้านะศูนย์ เก้า แปด หก แปด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เก้าแล้วก็ญาเทียมนะ สองพันห้าร้อย บาทก็ช่วยกันไว้ นะในส่วนของต้นไทรก็คงจะสมปรารถนาเพราะว่าต้นไทรเดี๋ยวให้คณะปฏิบัติธรรมเขาจองกันนะรอบนี้เขาก็โมทนา เรื่องของบุญทั้งหลายที่ว่าเนี่ยก็คงจะค่อยๆทยอยโมทนากันไปใครรับตรงไหนใครช่วยตรงไหนก็ว่าไป มันนี่เบม พอท่านเดินมาดูว่าเราเนี่ยนะ ในส่วนที่ นะเป็นการได้ สร้างบารมีชวนคณะสงฆ์ นอนกรดนะภาพเองเมื่อคืนนอนเมื่อคืนนี้โอ้หลับไหลคุณโยมเพิ่งได้นอนเสื่อของโยมนะไอ้เสื่อที่โยมจัดมาให้เนี่ยแปดร้อยเนี่ยเราก็เลยบอกลูกศิษย์เอ้ยเขานอนกันยังไงเดี๋ยวไปเอามาสิเอามาลองใช้ดูสิ เอามาคืนก็เป็นคืนแรกได้นอนไอ้คืนวันแรกเนี่ยนั่นเสื่อธรรมดาโอ้ยเจ็บหลังคุณโยมเพราะว่าเป็นเสื่อสำหรับนั่งไม่ใช่เสื่อสำหรับนอนแต่ลองของเฉย เจ็บหลังก็เลยโอ้ไม่ใช่ละในวิถีพอถึงเวลาของโยมบ้างแปดร้อยที่เอามาถวายไว้ที่สำนักนี้ไอ้เข้าท่าคุณโยมเข้าทีนะเมื่อวานเจ้าลูกศิษย์ก็ไปปูให้เมื่อคืนก็ลงไปจำวัดโอ้ดีเชียว ได้ประโยชน์มากคุณโยมแล้วก็เชื่อว่าโยม จะได้ประโยชน์นะเพราะถ้าพระบอกว่าได้ประโยชน์ที่แสดงว่าพระลองของมาหมดแล้วเรื่องพวกนี้ นั้นปรากฏว่าท่านมาเห็นเข้าเกิดปฏิปทาศรัทธามันมีเห็นกลางกฎแล้วทีนี้ก็หกรูปแล้วคุณโยมใครมาก็หลง หลงรักป่านี้นะ ท่านบอกไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้วไอ้ลูกศิษย์มันอยู่ในกรดหมดแล้วนะตัวท่านมาท่านจะมาอยู่ กุฏิที่มีไม่เอาแล้วเห็นสั่งเด็กกลางกรดแล้ว นะเห็นเดินมาเมื่อสักครู่นี้เอ้ามีกรดครูบาอาจารย์มาแล้ว ตามกันมาทีนี้ก็จะเป็นหกรูปแล้ว นะนั่นนี่ก็เป็นเรื่องที่ งดงามคุณโยมพระเราเนี่ยแหมมันไม่มีอะไรหรอกนะนี่โยมที่เป็นระดับผู้ใหญ่นะไม่แน่ใจสี่แปดสี่เก้าเนี่ยระดับแปดระดับเก้าเนี่ย เราก็จัดห้อง วี ไอ พี ไว้เลยนะท่านพลโทสุภโชคเนี่ย ห้องเดียวกันนั่นแหละท่านก็เคยกระซิบเราบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว อันนี้เราก็จัดให้เขาเดียวกันเลยคุณโยมอยู่บนศาลาใหญ่เนี่ยไอ้กุฏิใหญ่บนอาคารหยกเขียวเนี่ย ท่านก็บอกพระอาจารย์ ผมรู้เลยว่าทำไมพระไปอยู่ป่าหมดเลย เนี่ยเพราะผมรู้เลยเพราะอย่างนี้มันอยู่ทิศตะวันออกโดนเต็มๆนะแดดจ้า เจอเข้าไปทิศตะวันตกอีกโอ้โหออกกระตกมันอ้อมข้าวนี่โดนเข้าไปร้อนเหลือขนาเราก็เลยบอกนี่ไงพุทธศาสดาเนี่ยพระพุทธศาสดาหรือพระองค์สัมมาเนี่ย ก็ไม่อยู่นะของหรูหราเนี่ยพระองค์ทรงเสด็จจากพาราเนี่ยนะจากพระราชวังเนี่ยมาอยู่ป่าเหมือนกัน แล้วบอกคืนนี้ไม่เอาแล้วนะจะลงมาอยู่ป่ากับเราแล้วนะเจ้าเพื่อนๆทั้งหลายบอก หัวเราะกันใหญ่เพราะว่าเราก็พาให้เลือกก่อนนะใครเลือกก่อนก็อ้าวเห็นหรูหราก็อยู่ก่อนเลยนะว่างั้น แต่ธรรมดาก็แล้วแต่ว่าจัดสรรให้แต่เราจัดสรรในส่วนของในป่าเอาไว้สำหรับผู้ปฏิบัติทั้งชายทั้งหญิงนะก็มีให้ แต่ว่าไอ้ความหรูหราเนี่ยมันเห็นแล้วมันน่าใช้ไงแต่ปรากฏพอไปใช้ซะแล้วมันร้อนคุณโยมลมไม่เข้าหรอก นะมีแต่แดดจ้าเลยคุณโยมมันบอกเหมือนอบอยู่ในผิวอบผิวอยู่ในห้องเลย ท่านบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นะเดี๋ยวจะลงมาแล้วนะก็โมทนาบุญกับท่านนะเพราะว่าเกิดศรัทธากันตรงนี้นะ ความหรูหรานะเราก็หลงยินดีปรากฏว่าความร้อนมากมีโอ้ยพระศาสดาของเราเนี่ยอยู่ในวังเนี่ย ต้องมีความว้าวุ่นมีความวุ่นวายมากมีนะเห็นความวิปลาสอย่างนั้นอย่างนี้และความร้อนที่มีโอ้ยทั้งกิเลสทั้งตัณหาเนี่ย ในเรื่องต่างๆอีกเรื่อยมาจนที่สุดและพระองค์ก็มาอยู่ป่าจนบรรลุธรรมได้นี่เราก็เจริญรอยตามพระสัมมามาอยู่ป่ากันเหมือนกัน กุฏิมีไม่ค่อยจะนอนหนีมาอยู่ป่ากันหมดละมันเย็นยี่สิบสี่องศาโยมไม่เย็นโอ้โหเย็นสบายนะ แต่ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่นะเมื่อคืนนี้ไม่งั้นจะเสร็จเลยเช้ามาเดี๋ยวนะฟึดฟัดฟึดฟัดมากไปงั้นบรรยากาศอย่างนี้ก็หายากแล้วคุณโยมยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศาเนี่ยกำลังสบาย นั่นก็เป็นเรื่องของ กิจกรรมนะเดี๋ยวภาคค่ำภาคค่ำนี้น่าจะได้ออกอากาศได้นะเพราะว่ามีครูบาอาจารย์มาเปลี่ยนแล้วเราทุ่มหนึ่งเนี่ยก็คงจะสบายๆเดี๋ยวแวบมาออกอากาศให้ นะเพราะเดี๋ยวภาคบ่ายหรือไม่ก็อาจจะออกอากาศภาคบ่ายช่วงที่เขาปฏิบัติกัน นะเพราะมีเวลาแต่เมื่อวานนั้นขออภัยจริงๆเพราะว่า รับคนเดียวเลยนะเหมารวดเดียวนะแล้วก็เป็นการประเดิมด้วย คำว่าประเดิมก็คือว่าเสร็จจากรัศมีธรรมเราเนี่ยก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะจะปรับยังไงมันเข้าทีเข้าท่านะสุดท้ายก็เลยได้ไฟมาก็ประดับโอ้งดงามคุณโยม นะเดี๋ยวคืนนี้จะสวยกว่านั้นอีกเพราะว่า นะมีโอกาสในการได้พัฒนาต่อยอดยิ่งจัดยิ่งสวยยิ่งจัดได้เรียบร้อยเนี่ย ก็จะเป็นการได้เอื้อมหน่วยให้เราสามารถ ที่จะทำให้ประโยชน์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นอย่างคุ้มค่า เนี่ยในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยทำให้เธอคุณโยมประเสริฐเหลือขนานะบุญญาทั้งหลายที่เราร่วมโมทนาแล้วก็ร่วมกันสร้างในสิ่งอันเป็นเสนาสนะ นะที่เรานำพาเนี่ยมาใช้ใช้ทั้งนั้นแหละคุณโยม ขอโยมสร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์มันได้ใช้จริงๆวันนี้ก็เลยยกคำโครงประพันธ์ว่าสร้างไว้ได้ใช้คุ้มค่า นำพาประโยชน์เหลือหลาย รู้จักรักษาพาให้สบายไร้ซึ่งวุ่นวายบั้นปลายร่มเย็น นะคำว่าสร้างไว้ได้ใช้คุ้มค่าเนี่ย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ภาพเองไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่ที่สร้างไว้ถวายพระสัมมาเป็นการถวายพุทธบูชาเนี่ยพระธรรมบูชาพระสังฆบูชาเนี่ย มันคุ้มค่าทั้งนั้น โยมนึกภาพนะเรานั่งเทศกันเนี่ยแต่ละกันแต่ละกันเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงสำนักปฏิบัติธรรมก็เทศกันไม่เหมือนบ้านนะไม่เหมือนวัดนะ ถ้าวัดโดยทั่วไปต้องรอนะรอเวลาเช่นไม่มีงานศพแล้วก็มีแต่งานสวดงานศพก็อาจจะเทศกันเดียว หรือถ้าเป็นงานบวชก็ได้เทศกันหนึ่งนะหรือไม่ก็จะเป็นงานธรรมดาต้องรอวันพระหนึ่งนะถึงจะเทศได้ ฉันธรรมาสไม่ว่าจะหรูหราไม่ว่าจะแพงขนาดไหนแต่ว่าการจะไปนั่งเทศไม่ใช่ง่ายต้องรอเวลาตามโอกาสมากมี แต่ธรรมาสสำหรับสายปฏิบัติในรูปแบบของสำนักปฏิบัติเนี่ยเทศได้ทั้งวันอย่างนี้คุณโยม นั่นมันไม่เหมือนกัน ไอ้ความคุ้มค่าเลยมากมีเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงรูปนั้นขึ้นรูปนี้ลงรูปนั้นลงรูปนี้ขึ้น ก็เป็นอย่างนี้ นะแล้วก็สอนในเรื่องของกรรมฐานที่มีก็ใช้สถานที่นี้แหละแสดงธรรมแล้วก็สอนธรรม แล้วก็พาปฏิบัติธรรมใช้คุ้มเลย คือทั้งวันถ้าแดดไม่ไล่ก็ไม่ลงว่างั้นเถอะ นะนี่เดี๋ยวเอากลดมาผูกละเพราะว่าคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวต้องหากลดมาแขวนไว้แล้วก็เวลาแดดมาก็ปลดเอานะผ้าคลุมกลดลงมาก็จะเทศต่อได้ เอามันใช้ไปทั้งวันนะสบายจะเว้นแต่แดดไล่ก็ต้องเว้นไปอย่างบ่ายสามเนี่ยต้องยอมให้เพราะว่าเป็นเวลาของเขาที่ต้องไปเข้าป่ากัน ตั้งแต่ห้าโมงเย็นนี้ได้หมดเลย สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการจะพาปฏิบัติยาวจนถึงสองทุ่มจบได้ ยุงก็ไม่มากวนด้วยนะเมื่อคืนนี้อัดพัดลมอัดแสงไฟแล้วก็ลุ้นว่ามันจะกัดท่านใดเพราะว่ามันก็คงแบ่งๆไปคนละตัวสองตัว ก็เอาตัวรอดกันมาได้นะคืนแรกเขาฝ่าฟันกันมาคืนนี้ก็ต้องเหนือกว่าคืนแรกให้ได้ต้องทำให้ไหว นี่เป็นเป้าหมายนะไอ้ศาลามีก็เอาไว้ใช้ตอนเช้าเนี่ยแหละไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าไอ้ลานธรรมที่ว่าเนี่ยใช้คุ้มไปเพราะว่าอะไรมันจะมีความสุขถ้ากับลมธรรมชาติคุณโยมมันหมุนมาหมุนไปมันพัดมาพัดไปโอ้ยเบม งั้นสร้างไว้ได้ใช้คุ้มค่า นำพาประโยชน์เหลือหลายโยมท่านหนึ่งก็ขยันเช็ดนะเมื่อเช้าปีนไปเช็ดแล้วก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปเช็ดมาก ถามว่าทำไมบอกเอ้ยมันเลอะเปื้อนไว้มันดูว่าโอ้เทศมาให้ใช้มายาวไกลเป็นสิบสิบปีเปล่าเพิ่งเสร็จเมื่อวันซืน เนี่ยบอกจะไปเช็ดมากเดี๋ยวมันถลอกเหตุผลก็เพราะว่าเอาไว้บ่งบอกถึงความเข้มขลังเวลานกมันมาเทศกลางคืนเนี่ย ไอเราพระเนี่ยลงแล้วล่ะแมวมันก็มานะมันจะมีที่นั่งของมัน แต่นกตัวไหนไม่แน่ใจว่านกตัวไหนตัวนั้นนะมันขยันมานั่งรอเวลาของมันแล้วก็เอาจ่าฝูงมามันก็คงสลับเอาคิวพระเทศบ้างคิวแมวบ้างคิวนกบ้างไอ้ตัวสุนัขไม่มีขึ้นมานะแปลกนะ ป้าก็ดูว่าเอ๊ะสุนัขมันจะขึ้นมานอนไหมปรากฏมันอยู่ข้างหน้านะมันเฝ้ามันคงเกรงใจนี่เป็นอาจจะเป็นบุญด้วยหรือมันอาจจะรู้แก่ใจว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่นอนของมัน แต่ไม่กล้านะไม่มา แต่เรื่องนกเนี่ยมาอยู่แล้วนะเกาะกิ่งไม้โอ้ยนั่งพาคณะไปเพราะเป็นต้นโพนี่ก็จะเป็นนกอย่างนี้ เช้ามาก็ต้องกวาดต้องทำต้องถูต้องเช็ดอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่มีแต่ว่าไอ้รอยคราบเหล่านี้เอาเก็บไว้ นะเพราะว่ารู้โอ้ผ่านสนามรบมานานเหมือนกัน นะแต่เปล่าไม่ใช่อะไรเป็นของใหม่ๆแต่ทำให้มันเก่าเร็วไวจะได้เหมือนกับว่าใช้มายาวไกลยิ่ง นะเช็ดกันมันมันแผลบเชียว คือใช้มันคุ้มค่ากันเถอะ ฉะนั้นนำพาประโยชน์เหลือหลายรู้จักรักษาพาให้สบายไร้ซึ่งวุ่นวายบั้นปลายร่มเย็นเพราะอะไร คนรุ่นหลังเนี่ยเขาจะขอบคุณเรา มีป่าปรกเอาไว้สำหรับให้ปฏิบัติไม่ต้องมีเสนาสนะอะไรมากมีห้องน้ำห้องท่าไว้ใช้เนี่ยวันนี้เดินระบบน้ำให้ เนี่ยระบบ ที่จะเอาน้ำฝังระบบดินไว้แอบฝังในดินไว้แล้วก็วางแนวไว้ให้ว่าตรงนั้นตรงนี้ไม่ให้มันมีความระเกะระกะความเรียบร้อยมันไม่มีเราฝังระบบให้ด้วยท่อ พี อี เนี่ยนะทีมช่างที่มีนี่เอามาดำเนินการให้ท่านเข้าใจ ต่อไปก็สบาย รุ่นหลังเนี่ยเลยไปจากรุ่นธรรมภาพเนี่ย นะจะมีความสบายมากเพราะว่า ธรรมาสน์กลางแจ้งก็มีสะโบกกรณีก็ทำไว้นะเป็นเรียกว่าจำลองไม้ในส่วนนี้รวมถึงในเรื่องของกุฏิทั้งหลายก็เรียกว่าเอาไว้แค่พอปักกลดเอาพออาศัยพอที่ปฏิบัติได้นะฝึกในเรื่องของความอดทนอดกลั้นให้มากมี แล้วก็ในเรื่องของป่าก็รักษาไว้อย่างนี้ต้นไม้รากไม้ที่มีก็ให้เกิดความร่มเย็น สืบไปนี่คือรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ รุ่นถัดมาก็ไม่ต้องเหนื่อยล้าในการที่จะขวนขวายหาสตุ้งสตังมาเพราะความหรูหราเนี่ยเราไม่ได้มีเอาไว้ให้ จะซ่อมก็ง่ายกระบงกระเบื้องนี่โอ้ถูกแสนถูกคุณโยม นะแผ่นหนึ่งไม่กี่สตางค์เปลี่ยนใหม่นะเวลารุ่นต่อไปมันพังมันผุก็ซ่อมไปไม่กี่บาทเท่านั้นเอง ลองไปเอารุ่นแพงๆภาพโดนไปแล้ว สมัยหลวงปู่เนี่ยโดนเข้าไปแผ่นละร้อยคุณโยมเล็กนิดเดียวนะเอ็กซ์ล่าเนี่ย แล้วก็ต้องใช้ด้วยความหรูหราสุดท้ายกิ่งไม้หล่นมาโอ้โหหมื่นบาทหายไปไม่ไหวไอ้นี่แผ่นละห้าสิบบาทหกสิบบาทร้อยบาทก็เปลี่ยนไป จะพังกว่าจะพังก็ยาวไกลเป็นสิบปีพังทีสิบปีพังทีก็คุ้มค่า ซ่อมได้แล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นเมทัลชีทด้วยซ้ำไป ก็จะง่าย ก็ถือว่าเป็นของที่เอาไว้รุ่นต่อไปไม่ต้องมานั่งพะวงในเรื่องของการต้องมานั่งบำรุงรักษาให้เหนื่อยแรง นั้นไรซึ่งวุ่นวายบั้นปลายร่มเย็นพอถึงบั้นปลายชีวิตเนี่ย สบายเลยคุณโยม ลานธรรมกลางแจ้งอย่างนี้เนี่ยยิ่งนานวันยิ่งนานวันเนี่ยโอ้ต้นไม้ใบหญ้ามันจะเขียว อ่าแล้วก็สถานที่เนี่ยมันก็จะดูว่าร่มเย็นเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันก็จะเติบใหญ่ขึ้นไปจนถึงภายภาคหน้า ฉะนั้นทุกอย่างที่เราเสกสรรเนี่ยอยู่กับธรรมชาติมันจะใช้ประโยชน์ได้ทุกเวลาทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยคุ้มค่า นะแล้วยิ่งญาติโยมมาแล้วแหมอยู่กับเราได้เนี่ยอันนี้ยิ่งภูมิใจนะเพราะว่าเราก็ลุ้นนะไอ้กลุ่มใหม่ๆหรือว่าเด็กวัยรุ่นหรือว่าคนยุคใหม่เนี่ยจะอยู่แบบหรูหราต้องมีแอร์ไหมต้องมีอินเทอร์เน็ตไหมเนี่ยถ้าเราเอาความสุขความสบายหลงสบายมันก็กลายเป็นความทุกข์ได้ในวันข้างหน้า แต่เราเอามาฝึกฝนเนี่ยเขาเคยอยู่สบายแล้วเขามาเจอความทุกข์แล้วอยู่ได้เนี่ยโอ้ยความสุขจะล้นเหลือขนาดเพราะว่ากลับไปเขาจะรู้คุณค่าว่าโอ้ท่านสอนมาเนี่ยกินแบบนี้อยู่แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้กลับมีความสุขขีมีความสุขขาไอ้กลับไปเจอความสะดวกสบายที่ว่าเนี่ยถึงเวลาต้องจ่ายทั้งนั้นเลยคือเป็นคนมีค่านะ ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านค่าเสื้อผ้าอาภรณ์ค่าอาหารสารพัดนะค่ารักษาชีวิตด้วยนะแล้วค่าเสริมสวยอีกโอ้โหสารพัดต้องใช้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหล่านี้ แต่พอได้มาปฏิบัติแล้วค่าในเรื่องของมูลค่ากลับน้อยลงน้อยลงมากมีแต่คุณค่ากลับขึ้นเป็นทวีเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่เอามาพิจารณากันเป็นสภาวธรรม งั้นรู้จักรักษาพาให้สบาย ไร้ซึ่งวุ่นวายบั้นปลายร่มเย็นนี่คือสิ่งที่ น้อมนำแต่ว่าไอ้ตัวอาคารก็ต้องใช้นะไม่ใช่ว่าจะไม่ใช้อาคารเลยก็ไม่ได้เพราะว่า เวลาที่จะต้องขึ้นอาคารเนี่ยต้องมี นะเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยจะไปอยู่แต่นอกพื้นที่อย่างเดียวก็ไม่ได้ นะบางอย่างก็ต้องให้มันปลอดภัยบางอย่างก็ต้องให้ถือว่าเป็นประโยชน์ไว้ นะดังนั้นอาคารที่เราจะบูรณะในปีหน้าเนี่ย ก็จะได้เรียบร้อยทีนี้เราก็สบายแล้วนะจุได้ประมาณสี่สิบท่าน แล้วก็จะง่ายเลยแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สนั้นนะในเรื่องของการที่เราเสกสรรก็มาใช้ ใช้ประโยชน์นะเพราะว่าเขาทำไว้ให้เรา คือโบราณโบราณเนี่ยเขามีอยู่แล้ว เราก็มาฟื้นมาฟูมาปรับมาปรุงมาเสริมมาใส่ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อยอดไป เพื่อให้มันเป็นประโยชน์ก้าวไกลไปถึงภายภาคหน้า ฉะนั้นบั้นปลายชีวิตเนี่ย ถ้าหากว่ามีโอกาสอย่างที่ว่านะอยู่ให้มันสุขีมีความสุขเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเสกสรรน้ำมาเนี่ย พอถึงบั้นปลายที่ว่าก็ใช้อย่างเดียวคุณโยมคือที่สร้างๆกันไว้เนี่ยสร้างใช้นะ สร้างได้อยู่ได้อาศัยได้ใช้ประโยชน์นะให้มันคุ้มกับสิ่งที่เราสร้างไว้ในส่วนนี้บางท่านบอกเอ้าแล้วที่สร้างที่นั่นที่นี่ก็สร้างคนอื่นเขาใช้คุณโยม มันมีทั้งสร้างใช้เองก็มี สร้างเขาใช้ก็ดี นะมันมีทั้งตัวเราเองได้ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้แล้วก็ไอ้คนอื่นก็ได้ใช้บ้างก็จะเป็นบารมีนะเราก็สร้างไว้อย่างนี้ก็โยมสร้างไว้เถอะเกิดในเรื่องของอานิสงส์ทั้งนั้นแหละอย่าไปคิดอะไร อย่าไปคิดว่าต้องของเราต้องเป็นของเราเราถึงจะสร้างได้ไม่ใช่หรอก ถ้าบุญที่เรายึดติดว่าจะต้องมีคำว่าเราไว้เนี่ยมันก็แปลว่าเรานั้นยังไม่เข้าใจถึงแม้เราลาลับดับชีพไปจะไปเกิดสวรรค์ชั้นใดแต่มันก็ต้องต่ำต้อยต่ำเตี้ยอยู่ดี เพราะมันไม่ได้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีเงื่อนไข แต่บุญที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีเงื่อนไขคือทำแล้วเนี่ยประโยชน์เกิดขึ้นตรงนี้ เราทำเพื่อเขาได้ใช้ทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อสาธารณประโยชน์แล้วก็บารมี เป็นบารมี นั้นในสิ่งที่เราทำในส่วนนั้นส่วนนี้ก็เป็นบารมีของเราเองติดตามไปเอาถามว่าครูบาอาจารย์มานั่งเนี่ย คนสร้างภูมิใจไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังออกแบบไว้ก็ยิ่งภูมิใจ นะก็เป็นอย่างนี้ นะแล้วก็แม้กระทั่งบางทีเรามีเคสที่ว่าครูบาอาจารย์แต่ละที่ท่านมาถึงยังสำนักแห่งนี้เราก็นิมนต์ท่านเมตตาให้ทำ คนฟังเนี่ยพร้อมฟังอยู่แล้ว แต่คนเทศนะพร้อมหรือไม่แล้วก็เทศโดยไม่ต้องมานั่งถวายปัจจัยนะเหตุผลก็เพราะว่าถ้าจะเอาธรรมะของพระเจ้ามาแล้วต้องมาตั้งเงื่อนไขว่าเอ้ยต้องเท่านั้นต้องเท่านี้แล้วก็เลิกเลิกนิมนต์ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเว้นแต่เราถวายท่านตามศรัทธาที่เรามีแก่กันเช่นค่าใช้จ่ายที่ท่านมีนั้นค่ารถค่าราค่าโชเฟอร์โชเฟอร์ก็ว่าไป แล้วก็ค่าน้ำมูกน้ำมัน นั้นเท่านั้นแหละเป็นสิ่งสำคัญที่เราได้ออกแบบให้ นะดังนั้นเมื่อคนฟังพร้อมพระผู้มีความตั้งใจจะมาโปรดแสดงธรรมให้นะลูกศิษย์ลูกหาก็มาสร้างบารมีไป เราก็เปิดโอกาสไว้นะเช่นบางทีเขามีคอร์สนะ เช่นถ้าเป็นคอร์สนั้นคอร์สนี้มีครูบาอาจารย์ที่ปรารถนาที่จะอยากจะนิมนต์ท่านมาเพื่อบรรยายธรรมที่นี่เราก็ยินดีนะไม่ใช่ว่าเฉพาะเจาะจงแต่อาตมาภาพรูปเดียวก็ไม่ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็แหมกลายเป็นของเราไป เอะอะก็ของเราสำนักเราไปไอ้คำว่าเรามันก็เลยไม่ต้องไปไหนเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไปไม่ได้ไปเวียนว่าย ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปโผล่ที่ไหนเลยก็คงจะไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเฝ้านะเฝ้าสำนักเราไป นั้นของจริงก็ต้อง นะหมุนมาเวียนไปครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถด้านไหนก็นิมนต์ท่านมาเมตตาให้ที่นี่ ถ้าไปเจอรูปไหนเอ้ยเข้าท่าเข้าทีก็นิมนต์มา นิมนต์พระอาจารย์เมตตามาที่สำนักหน่อยครับวันนั้นวันนี้เดี๋ยวมีคณะแม่ชีคณะอุบาสกอุบาสิกาเมตตาท่านปฏิบัติอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็จะได้ฟังธรรมในรูปแบบนี้บ้าง จะให้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวทุกวันมันก็คงไม่ไหวนะมันก็ต้องมีข้าวผัดบ้างเออมีสเต็กบ้างมีกะเพราบ้างมีเอ่ออะไรส้มตำอาหารอีสานมันก็หมุนไปพระสงฆ์เราก็เหมือนกันรสธรรมมันก็คือรสเทศที่ว่าเนี่ย เนี่ยคนฟังก็หลากหลายเกิดความเข้าใจโอ้ด้านนี้ด้านนั้น ฟังที่มาในรูปแบบของสัมมาทิฏฐิเนี่ยเราก็นิมนต์ไปนะมาเทศธรรม โดยโครงสร้างแล้วอาจจะเหมือนกันความอิ่มนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกันแต่ไอ้เรื่องของความอร่อยนั้นอันนี้แหละ แตกต่างกันแล้วแต่รสมือ อันนี้ก็รสปากนะรสความรู้รสฝีปลายอะไรรสฝีปาก นั้นได้หมด นะนั้นที่นี่จะเป็นศูนย์แห่งการฟังธรรมนะศูนย์แห่งการแสดงธรรมในวันข้างหน้านะ ก็ออกแบบไว้อย่างนี้นะแต่ว่าทุกสิ่งอย่างจะสำเร็จนะหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ ญาติโยมทั้งหลายผู้มากด้วยศรัทธานะนั้นหลายท่านที่มาเนี่ยก็พร้อมที่จะจัดยาให้นะเป็นยาหอมเป็นยาขมเป็นยาที่ทำให้เราหายจากโรคภัยนั้นรสธรรมหรือว่าธรรมโอสถ นะที่พระองค์ทรงดำรัสตรัสสอนไว้เนี่ยจะเป็นของที่ทำให้เรานั้นมีความหลุดพ้น นะไปจากการเวียนว่ายนี่เป็นเป้าหมายเท่านั้นที่พระสงฆ์เราปฏิบัติเรื่อยมา นั้นสร้างไว้ได้ใช้คุ้มค่า นำพาประโยชน์เหลือหลาย รู้จักรักษาพาให้สบาย ไร้ซึ่งวุ่นวายบั้นปลายร่มเย็นนั้นเราเนี่ย รักษาข้าวรักษาของให้ดีที่สั่งสมมาให้ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีรอโอกาสหน้าไว้ เพราะว่าของดีๆจะมีนับแต่นี้เป็นต้นไปนี่คือเปิดฤกษ์แล้วนะ พอได้ปฐมฤกษ์ มาแล้วจากรายการรัศมีธรรมเราก็ขึ้นมาเป็นคอร์สใหม่หลังจากนั้นก็จะมีคอร์สเดือนหน้าก็ว่ากันไป แต่ว่าช่วงสิบหกไปแล้วก็ต้องลาไกลเพราะว่าลพบุรีเขาก็จองตัวมา นี่เห็นส่งข่าวมาเลย พรุ่งนี้ให้ วันงานต้องคิดนะโปรเจกต์ให้ด้วยเพราะว่าท่านบอกว่าปีนี้ จะสวดมนต์ข้ามปีเอาเต็มที่เพราะว่าหกสิบสองแล้ว ก็อยากจะทำให้คุ้มค่าวัยของท่านเข้าสู่เกณฑ์ชราก็เลยจะทำให้คุ้มค่าให้ญาติโยมเขามีความสุขสันต์จะเอาในเรื่องนี้จะเอาในเรื่องนั้นทั้งสวดมนต์ข้ามปีอีก ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดสรร ขอเวลาสักสองวัน นะหายใจก่อนนะท่านบอกได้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  นะทีม production เนี่ยโอ้ยท่านชอบให้ออกไอ้งาน organize งานจัดอีเวนต์เนี่ยแหมชอบนะเพราะว่าท่านบอกหกสิบสองแล้ว <coughs> ไม่ทำปีนี้ จะไปทำปีไหน นะเพราะว่าก็อยากจะเห็นคนเราคุณโยมครูบาอาจารย์เนี่ยพออายุมากแล้วเนี่ย อะไรที่อยากจะเห็นก็อยากเห็นหมดแหละ <coughs> เพราะว่า อายุมากเนี่ย ก็อยากจะเห็นญาติโยมมีความสุข อยากจะเห็นโยมมาสวดมนต์อยากจะเห็นโยมมาเยี่ยมเยี่ยมเยียนโบสถ์ อยากจะมามีความสุขสันต์อยากจะมาชมในสิ่งนี้สิ่งนั้นที่จัดสรรไว้ให้ ฉะนั้นเราเองก็สนองงานเมื่อสนองงานซะแล้วก็ต้อง ดูแลบริหารจัดการให้เรียบร้อยไป แต่ว่าทางนี้เองก็เรียบร้อยนะส่วนของทีมช่างก็จะเคลื่อนขบวนไปวันที่สิบหกแล้วเสร็จสำเร็จนะแล้วก็จะไป นะในส่วนของงานพื้นฐานก่อนนะยังไม่ได้เริ่มจริงจังนะปีหน้าที่จะจริงจังนะ ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือทำใช้ก่อนนะ ไอ้ของจริงนี่คือปีหน้าเดี๋ยววันที่สี่เททองนะกุมภาพันธ์นะเททองแล้วเสร็จสำเร็จไปทีนี้เอาจริงละ หนึ่งปี ถัดจากนี้ไปเราก็จะได้นะใช้ประโยชน์ กับโอกาสพร้อมด้วยลมหายใจ สรรสร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ไว้อันนี้เป็นเรื่องที่ นะทำชัดเจน คือทำจริงๆแล้วก็ชัดเจนทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเอา ก็ทำให้เขามาเยอะแล้ว นะงานนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทำเพื่อใช้ประโยชน์ของเราบ้าง นะก็จะได้เห็นประโยชน์เป็นเส้นทาง ที่ออกแบบไว้ นะแล้วก็ทำแล้วก็ใช้แล้วก็ให้คนอื่นมาใช้แล้วก็ญาติโยมได้มาร่วมโมทนาใหม่ นั้นทุกสิ่งอย่างที่ประสงค์นะที่ตั้งใจปีหน้าฟ้าใหม่ก็เต็มที่คุณโยมเต็มกำลัง นะยังก็ฝากไว้ในเรื่องของการสร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์มันก็ได้ใช้ประโยชน์ ถ้าสร้างสิ่งอันเป็นโทษมันก็เป็นโทษเหลือหลาย เราทำในสิ่งที่ดีฝั่งกุศลก็เกิดขึ้นฝั่งที่เป็นอกุศลก็หายไป เราคิดในทางที่ดีคราใดใจที่มันเป็นความสุขใสมันก็เกิดขึ้นทุกเวลา เพราะจิตมันเป็นตัวสัมผัสนี่ ดำขาวอยู่ในตัวเราทั้งนั้นถ้าดำมากความขาวก็ลับพลันถ้าขาวมากไอ้ความดำนั้นก็หายไป ก็อยู่ที่เราจะผลักไล่น้ำดีน้ำเสีย นะอกุศลกุศลก็อยู่ที่เรา นะเราจะเชียร์ฝั่งไหน ถ้าเป็นพระพระก็เชียร์บุญอย่างเดียวชวนโยมเอ้าสร้างบุญกันไป ไอ้เชียร์บาปไม่ปล่อยคนอื่นเขาเชียร์ไปแต่เราเชียร์แต่บุญไปนี่เป็นฝั่งของเรา นะฉะนั้นฝั่งร่มเย็นหนึ่งละฝั่งสว่างหนึ่งละฝั่งสงบหนึ่งละนะเราใช้ของเราอย่างนี้ ฉะนั้นโอกาสที่มีก็เลยฝากไว้อ้าวเสียงระฆังดังฟ้อง บอกว่าจะหมดเวลาแล้วสามสิบนาทีผ่านพ้นไปถ้าหากว่าคืนนี้มีโอกาสก็คงจะได้ปรารภธรรมได้ แต่คิดว่าปรารภได้คุณโยมไม่ต้องฟังซ้ำหรอกคลิปนี้เดี๋ยวเปิดคลิปให้นะเป็นคลิปใหม่ ให้เราได้ฟังกันนั้นฝากไว้ในเรื่องของบุญที่ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เก้านะศูนย์ เก้า แปด หก แปด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เก้า อาสนะเม็ดละ สี่พัน บาทยังมีให้นะ นะธรรมาสนะ หนึ่งหมื่น บาทประทานอุปถัมภ์รวมไว้ด้วยว่าตามกำลังของเราอย่างนี้ ญาติเทียมก็ สองพัน บาทนะร่วมกันด้วยความอิ่มเอมเป็นปรี โอกาสที่เราน้อมนำทำไว้ในกุศลครั้งนี้ก็จะเป็นบารมีของเราให้เกิดความสุขยิ่งขึ้นไปอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วขออนุภาพของพระพุทธคุณช่วยค้ำจุนเป็นกองบุญหนุนวาสนาคุณความดีที่สั่งสมครั้งนั้นมาช่วยนำพาพัฒนาก้าวหน้าขึ้นไป ให้ทุกวันพ้นวันนั้นส่งถึงจิตนำลิขิตทางชีวิตสว่างไสว ให้อิ่มเอมในความดีนี้ร่ำไปอยู่ให้ได้สดใสทั่วทุกทิศเทินอายุวัณโณสุขัง พลังขอเจริญพร